และก็ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนอันประกอบไปด้วยกรดอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานเวอร์แพนสูตรโอลิโกแซคคาไรด์และสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับวันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมและก็ทีมงานก็ได้มาติดตามผลการใช้ของสามเกลอเวอร์แพนนะครับที่นี่นะครับอยู่ในพื้นที่ของบ้านซำม่วงนะครับตำบลซำอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเรามาติดตามกันครับเรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงของสวนนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าคุณนี้แนะนำตัวนิดนึงครับ
กับผมนะครับ
ชื่อ
ชื่อวัฒนชัยเทียนทองของพี่แป๊ะนะครับ ชื่อพี่แป๊ะครับ
อ่า ครับชื่อคุณแป๊ะนะ
ครับ
ส่วนพี่สาวคนสวย
ชื่อมาริวันนวลป้ายค่ะ ชื่อเล่นชื่ออวบนะคะ
อ่า ครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนให้กับคุณแป๊ะ
เป็น ปรึกษา
ครับผม
อ่าคุณแป๊ะก่อนอื่นเลยครับก็ว่ากันด้วยเรื่องคุณแป๊ะนี่ปลูกทุเรียนพันธุ์
พันหมอนทองครับ
หมอนทองนะครับมีตรงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
เอ่อประมาณสามสิบต้นครับหนึ่งไร่ครับผม
ประมาณสามสิบต้นเป็นพันธุ์หมอนทอง
ครับผม
อ่าเบื้องต้นเลยคุณแป๊ะได้มีโอกาสรู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์หรือสามเกลอเวอร์แพนตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ได้จากความรู้จากของพี่อึ่งกับเจ๊หนึ่งนะครับ ผมมาแนะนำครับ
เนี่ย อ๋อพี่อึ่งกับเจ๊ดึงนี่อ๋อคนคนในพื้นที่
ครับผม
อ๋อมาแนะนำให้คุณแป๊ะรู้จัก
ครับผม
เขามาแนะนำแบบไหน
พี่เขาเคยลองใช้ก่อนครับ พอเขาใช้ได้ดีเขาก็เลยมาแนะนำให้ลองลองใช้ดูเปิดใจใช้ดูครับ
อืมแล้วเราใช้ตามกันเลยไหมลองเลยไหม
ลองเลยครับผม
ลองเลย
เพราะว่าที่สวนเขาเคยลองมาแล้ว ผมก็เลยเชื่อใจ
อืมอ๋อพอสวนเขาลองใช้มาแล้ว
ลองมาเลยครับ ใช่ครับ
ตอนที่เราตัดสินใจใช้เนื่องด้วยอะไรครับสภาพต้นเรามันเป็นยังไงเหรอ
ลักษณะของต้นที่สวนนะครับ จะเป็นต้นที่มีอายุ และจะมีต้นที่โทรมมากนะครับ เป็นไฟทอปธอร่านะครับ พอมาใช้นี่คือต้นมันจะพัฒนาดีขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมครับผม
สวนเราเนี่ยสามสิบต้นเนี่ยอายุมันแตกต่างกันเยอะใช่ไหมทุเรียน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มีประเภทที่มีปัญหาเรื่องไฟทอปธอร่า
ครับ
ทีนี้ก็เลยได้ลองใช้พอลองใช้แล้วเป็นยังไงครับตั้งแต่เริ่มใช้
มันเริ่มเห็นผลในการพัฒนาขึ้น ต้นจะสวยขึ้นครับ ต้นที่เป็นทอปธอร่าขั้นแรกๆก็คือจะหายครับ จะมีต้นหนึ่งที่หายเพราะว่าเอายาไปราดโคนที่โคนครับผม
อืม เอาคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยผสมกันแล้วก็ไปราดที่โคนเลย
ครับ ครับผม
เยอะไหมเป็นหลายต้นไหม
เอ่อเป็นหลายต้นแต่ว่าต้นที่ราดทันอ่ะคือเหลือครับ แต่ว่าต้นที่ราดไม่ทันก็คือตายเลยครับ
อืม อ๋อ
พอมารู้นี่เวิลด์แพลนท์ก็เลยใช้
ปีที่แล้วนี่ช่วงประมาณสักเดือนไหนที่ได้เริ่มเลย
ที่เอามาราดก็คือเริ่มเริ่มทำใบตั้งแต่เดือนเอ่อสิงหาเป็นต้นมาเลยครับ
อ๋อสิงหาเป็นต้นมา
ครับ
แล้วคุณแป๊ะได้เจอกับนวัตกรรมใหม่หรือสูตรใหม่ของเราเนี่ยกรดอะมิโนเวอร์แพนกับไคโตซานเวอร์แพนเนี่ย
ครับ
ได้เจอสูตรใหม่เมื่อตอนช่วงเดือนไหน
ช่วงเดือนตุลานี่ครับ แต่ว่าเอ่อตอนนั้นจะเป็นไคโตซานที่เป็นขวด
ก็
ก็เลยเริ่มเอามาใช้ก่อน
อืม ครับครับ
พอเรามาเปลี่ยนก็คือใช้เต็มตัวเลยครับผม
พอใช้เป็นคู่นี้เป็นผง
ครับ เป็นสอง
อ่าสูตรใหม่
ครับ
ใช้ง่ายละลายไวเนี่ย
ครับ
ก็ได้ใช้เลยช่วงช่วงประมาณเดือนตุลากันยาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้แสดงว่าไวได้ไวเนาะ
ครับ
โอ้นี่ก็ประมาณ แปดเก้า เดือนที่ผ่านมา
ใช่ครับผม
โอ้แล้วหลังจากใช้แล้วเยอะไหมแบบคือใช้เวลาเยอะไหมที่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรแบบไหนลองบอกหน่อยครับ
พอพอเอามาใช้ ฉีดทุกห้าวันก่อนครับ
ฉีดทุกห้าวันนะ
ใช่ครับพอฉีดทุกห้าวันสามครั้งก็จะครบรอบของใบพอดีใบมันก็จะฟื้นขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า อืม
ประมาณไม่ไม่เกินถึงหนึ่งเดือนก็คือจะเห็นผลทันทีครับ
โอ้ไม่เกินหนึ่งเดือนเลยหลังจากใช้สูตรใหม่แล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ชัดเจนเลย
ครับผม
อ๋อก็ยังฉีดพ่นมาต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ครับฉีดมาเรื่อยๆครับผม
ๆปีที่แล้วแปลงเนี้ยได้ผลผลิตไปขนาดไหนครับ
ปีที่แล้วคือได้ทั้งหมดคือหกร้อยกว่ากิโลกรัมครับ
หกร้อยกว่ากิโล
เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ของเวอร์แพน
อ่า เพิ่งมาใช้ตอนที่เก็บผลผลิตแล้ว
ครับ
แล้วพอมาปีนี้เป็นยังไงครับผลผลิตที่เห็นอยู่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
เพิ่มจากที่หกร้อยกิโลเนี่ยน่าจะเป็นเท่าตัวหนึ่งครับผมที่มองดูจากน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองสาม ตันน่าจะได้ครับ
สองสามตันเลยนะ
น่าจะได้ถึงสอง สอง สองพันกว่าโลครับน่าจะได้
น่าจะได้ถึง สองพัน กว่าโลนะจากปีที่แล้วหกร้อยกิโลนะครับ
ครับผม
ทุนที่ใช้ไปในสำหรับปีนี้ใช้ไปขนาดไหน
เอ่อต้นทุนน้อยลงครับ
น้อยลงด้วย
ครับผมเพราะว่าลดต้นทุนด้วยครับผมยาพวกยาหนอนยาลาเราก็ยังใช้น้อยลงแต่ว่า
ช้อยน้อยลง
พวกเวอร์แพนเราก็ใช้รอบการฉีดการอะไรใช้ น้อยลงแต่ว่าคือพวกเคมีเราลดลงครับผม
ลดพวกเคมีลงโอ้ลดลดเคมีลงนี่ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ผลผลิตกลับได้ มากขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
กี่บาททุนประมาณได้ไหม
ประมาณยังไม่ถึงสี่หมื่นครับตอนนี้
ตอนตอนนี้ทุนที่ใช้ไปยังไม่ถึงสี่หมื่นทุกอย่างเลยนะทุกอย่างทุกชนิดเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่ถึงสี่หมื่นแล้วตอนนี้คาดว่าน่าจะได้สองตัน
ครับ
โอ้โหชื่นใจไหมอย่างเงี้ยโอเคไหม
ก็เห็นชื่นใจครับผม ที่มองดูลูกแล้วมันต้นแล้วมันมันให้ลูกเยอะขึ้นกว่าเดิมก็ดีใจแล้วครับผม
อืมนี่
ต้นมันสมบูรณ์ขึ้นใบมันสมบูรณ์ขึ้นครับ
อ่าครับสิ่งสำคัญคือถึงจะมีลูกถึงจะลูกจะเยอะขึ้นหรือผลผลิตมากขึ้นแต่ต้นก็ไม่โทรม
ใช่ครับ
ต้นก็ยังสดใสใบก็ยังเขียวเข้มอยู่เหมือนเดิม
ครับ
อ่านะครับเราเชื่อไหมว่ามันเป็นผลพวงของสามเกลอเวอร์แพนเราเชื่อ
เชื่อมากเลยครับเพราะว่าที่สวนนี่คือจะไม่ไม่ได้ผสมสูตรของอย่างอื่นก็คือใช้เวอร์แพนตลอดเลยครับผม
อ่า นะฮะนี่คือความชัดเจนนะครับว่าเกษตรกรที่ตัดสินใจได้ใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของเรานะครับสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจด้วยครับน่นี่คือปีแรกที่ใช้เลยผลผลิตออกมามากมากกว่าเท่าตัวนะครับนี่คือเสียงจริงตัวจริงของเกษตรกรที่ได้ใช้นะครับตอนแรกที่ก่อนจะซื้อเราคิดว่ามันแพงไหม
ทีแรกเนี่ยในความคิดหนึ่งคือคือแพงอยู่ครับแต่ว่า
อ่า
ยังไม่เห็นผลผลิตของของของการใช้แต่พอเราใช้แล้วเอ่อมันคุ้มค่าจริงๆครับผม
ยังไม่เห็นผล อืม อืมเห็นไหม
ลงทุนไปเราคุ้มค่ามากเลยครับ
อืมนะนี่ครับเพราะหลายคนกลัวว่าจะต้องซื้อเพิ่มก็จะต้องจ่ายเพิ่มแพงขึ้นอะไรเงี้ยแล้วยังไม่รู้แต่พอรู้ว่าเราใช้แล้วต้นไม้มันบอกว่าผลผลิตมันดีจริง
ครับ
ได้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นไม่แพงใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคท้ายนี้ครับผมอยากให้คุณแป๊ะได้ ฝากอะไรสักนิดหน่อยครับสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่ได้เห็นคลิปนี้ว่าให้มั่นใจกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์อย่างไรครับฝากเลยครับ
ครับผมลองเปิดใจดูนะครับผมเพราะว่าเป็นของชีวภาพแท้จริงครับไม่มีสารเคมีผสมลองใช้ดูนะครับจะเห็นผลภายในหนึ่งเดือนนี้ครับผม
อืมโอ้โหชัดเจนนะครับภายในหนึ่งเดือนด้วยครับอ้าวสำหรับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับมีอะไรฝากเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างเมื่อกี้เนาะปัญหาที่น้องแพบน้องอ่าน้องแป๊ะเจอ ก็คือเรื่องของไฟทอปธอร่าต้นป่วยนะคะมีปัญหา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะช่วยให้ชาวสวนนะคะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้ เรามีสารชีวพันธุ์น้องใหม่
อ่าถูกต้องใช
ใช่ไหมคะพี่อาจท่ี่มีตัวฆ่าเชื้อราทางดินแล้วก็ทางต้นทางใบ
อืม ครับ
แล้วก็พ่นลูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวฆ่าเพลี้ยหนอนแมลง
อืม อ่า อ่า
กลุ่มชีวภาพทั้งหมดค่ะปลอดภัยต่อสุขภาพ
อ่า อ่า
และยังรักษาต้นให้หายแบบยั่งยืน
ถูกต้องใช่
อย่างนี้ก็ต้องฝากรายละเอียดกับพี่อาจ
ได้ครับนะครับก็อย่างที่คุณหัวบอกนะครับนั่นก็คือตอนนี้บริษัท
ค่ะ
World Class Innovation ของเราหรือ ดับเบิลยู ซี ไอ นะครับ ได้มีผลิตภัณฑ์นะกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับเพื่อที่จะปราบศัตรูพืชแล้วก็รักษาโรคของพืชอ่าเป็นสองกลุ่มเลยนะครับตอนนี้กลุ่มที่รักษาโรคกลุ่มหนึ่งและกลุ่มที่กำจัดแมลงอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีสองกลุ่มโดยที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งสองกลุ่มเป็นชีวภาพนะฮะเป็นชีวภาพนะเขาเรียกว่าสารชีวพันธุ์นะครับตอนนี้ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเนี่ยครับดูได้ติดต่อได้ทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับหรือติดตามทางโซเชียลอื่นๆได้เลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งพิมพ์หาเลยครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์อ่าแล้วดูนะครับ ที่ปรึกษาต้อง ดับเบิลยู ซี ไอ เท่านั้นนะครับ World Class Innovation เท่านั้นครับที่ทำให้คุณได้มั่นใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับความตั้งใจของบริษัทเรานั่นคือการให้เกษตรกรไทยนะครับได้มีแผ่นดินทองจริงๆนะครับปราศจากเคมีใช้อินทรีย์ก็ได้ผลแล้วชั่วโมงนี้นะครับความเป็นอินทรีย์ก็สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรได้แล้วช่วยให้ท่านได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนี่ครับคุณแปะชัดเจนครับยืนยันชัดเจนว่าลดต้นทุนแน่แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับฝากไว้ครับสำหรับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั่นคือกรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์ และไคโตซานเวอร์แพนสูตรโอลิโกแซคคาไรด์และสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับสามเกลอเวอร์แพนชัดเจน แล้วยังพ่วงด้วยสารชีวพันธุ์นะครับนี่โอเคติดตามเราได้ใหม่จากคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าเราจะไปติดตามการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนได้ที่สวนไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับ แล้วเราจะนำมาฝากทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแป๊ะนะครับ และก็พี่อวบไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าก็นะครับท่านผู้ชมเช่นเคยครับ ขอตอกย้ำนิดนึงครับ ตอนนี้สำหรับคนที่แอบอ้างคนที่กำลังก๊อปปี้นะครับ คนที่กำลังเอาของลอกเลียนแบบนะครับ มีเพราะฉะนั้นติดต่อกับตัวแทนของ ดับเบิลยู ซี ไอ ชัดเจนที่สุดนะครับ คุณจะได้ของแท้และของดีแน่นอนสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ